เอ็นดูน้องแอบิเกลครบ3เดือนแล้ว สิ่งนี้โดดเด่นเตะตาเวอร์ เรียกได้ว่าความฮอตมาแรงไม่แผ่วตั้งแต่วันแรกที่ลืมตาดูโลกเลยสำหรับน้องเกล เด็กหญิงแอบิเกล รังษีสิงห์พิพัฒน์ ทายาทคนที่ 3 ของนักแสดงพิธีกร ชมพู่ อารยา กับนักธุรกิจหนุ่มน็อตวิศรุต และวันนี้ 30 มิถุนายน น้องเกลก็อายุครบ 3 เดือนแล้วล่ะค่ะ จำม่ำน่ารัก น่าฟัดสุดๆเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะแก้มกลมๆ จากภาพล่าสุดที่แม่ชมนั้นได้โพสต์ผ่านทางอินสตาแกรมพร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า เกล 3 months เดือนนี้เค้กแม่เยอะ ยืมของแม่ถ่ายละกันนะลูก เห็นแล้วน่ารักน่าเอ็นดูไม่แปลกใจจริงๆเลยล่ะค่ะ ที่พี่ชายสายฟ้าพายุเนี่ยจะคลั่งรักและก็เห่อน้องกันแบบสุดๆไปเลย สุขสันต์วันเกิดนะคะสาวน้อย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ